นะครับไม่เลือกชนิดของกระสุนนะครับหัวกระสุนในการใช้งานนะครับ 6 สามารถเลือกใช้ชนิดของกระสุนได้ตามความต้องการ นะครับนะ เมื่อต้องการยิงเฉพาะลักษณะนะครับ 7 มีความแม่นยำสูงเนื่องจากไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวมาด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ ต่อไปนะครับลักษณะด้อยของปืนลูกโม่นะครับของปืนพกลูกโม่นะครับ1นี่คือลักษณะด้อยของมันนะครับนะ1จำนวนกระสุนที่บรรจุในโม่ปืนมี น้อยนะครับนะ ตอนนี้ก็มีแค่เริ่มแต่5นัด6นัด
7 นัด
แล้วก็7นัดใช่ไหมครับรุ่นใหม่ๆจะ7นัดนะครับนะ2ทำการยิงซ้ำต่อเป้าหมายได้ช้ากว่าปืนพก แบบกึ่งอัตโนมัตินะครับเนื่องจาก ช่วงในการลากไกยาวนะครับ ระบบนี้เป็นระบบอะไร ระบบอะไรครับ